สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ถ้าหากย้อนกลับไปในวัน ในอดีต วันนี้ในอดีตเนี่ยนะฮะอยากจะพาท่านผู้ชมไปดูความทรงจำอันดีหน่อยนะฮะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ เนื่องจากพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนี่ยนะครับ เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงวางศิลาฤกษ์เขื่อนคลองท่าด่าน พระราชดำริให้พิจารณาสร้างอ่างเก็บน้ำคลองท่าด่านที่บ้านท่าด่านตำบลหินตั้งอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก
ค่ะ
นี่นะครับ แล้วนี่จะเป็นอินโฟกราฟิกที่ ทาง แฟนเพจรักราชเนี่ย เขาหยิบยกขึ้นมา
ของลุ่มแม่น้ำบางปะกง
ให้ดูนะ
อืม
ครอบคลุม
ครับว่าชาว
ค่ะ
พื้นที่อำเภอเมืองอำเภอบ้านนา
บ้านเนี่ย มีที่ทำกินมีที่อยู่มีน้ำ
อำเภอปากพลี อำเภอ
ได้รับ
ใช้ได้
องครักษ์
ประโยชน์เยอะเลย
ประโยชน์ขนาดไหน
นายกมี
นะคะ
นะครับเพราะว่าเขื่อนขุนด่านปราการชลนี้เป็นแหล่งกักเก็บน้ำ
พื้นที่ประมาณ สองพันสี่ร้อยสามสิบตารางกิโลเมตรไหลไปบรรจบกับแม่น้ำปราจีนบุรี
ไว้ใช้ประโยชน์แก่ ประชาชนหรือราษฎรทางตอนล่างได้
ลุ่มแม่น้ำนครนายกตอนบน
และ
ค่ะ
มีต้นกำเนิดอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ทีนี้ต่อมา ในหลวงรัชกาลที่เก้า ทรงพระราชทานชื่อเขื่อนขุนด่านปราการชล
เพราะลักษณะภูมิประเทศบริเวณลุ่มน้ำเป็นหุบเขาแคบๆและพื้นที่สูงชันเป็นเหตุให้เกิดน้ำไหลบ่าอย่างรุนแรงในช่วงฤดูฝน
แล้วยังมีพระราชกระแสให้ติดป้ายโลหะจารึกประวัติของขุนหาญพิทักษ์ไพรวัน ณบริเวณเขื่อนเพื่อเชิดชูเกียรติคุณด้วยครับ
และน้ำท่วมขังในบริเวณพื้นที่ราบเป็นเวลานาน
ค่ะ
ซ้ำยังมีปัญหาขาดแคลนน้ำในฤดูแล้ง และปัญหาดินเปรี้ยว ด้วยพระเมตตาที่ทรงห่วงใยราษฎร พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเสด็จพระราชดำเนินไปยังพื้นที่ที่ประสบปัญหาด้วยพระองค์เอง ทรงรับทราบปัญหา และได้พระราชทานพระราชดำริเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ให้มีโครงการพัฒนาลุ่มน้ำนครนายกตอนบน จะช่วยผ่อนทุกข์หนักให้เป็นเบา เริ่มดำเนินการก่อสร้างวันที่ สอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรได้เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ สอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ลักษณะของเขื่อนขุนด่านปราการชล เป็นเขื่อนที่สร้างด้วยคอนกรีตบดอัดที่ยาวที่สุดในโลก ใช้กักเก็บน้ำบริเวณนั้น มีพื้นที่ในการกักเก็บประมาณ สองร้อยยี่สิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร และมีพื้นที่ผิวเขื่อนประมาณ สามพันแปดสิบเจ็ด ไร่ วัตถุประสงค์เพื่อเป็นแหล่งน้ำต้นทุน โดยสามารถจัดสรรน้ำในพื้นที่ชลประทานรวม หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน ไร่ เพื่อเป็นแหล่งน้ำสำหรับอุปโภค บริโภค และอุตสาหกรรม เพื่อบรรเทาปัญหาอุทกภัยในเขตจังหวัดนครนายกและจังหวัดใกล้เคียง และเพื่อแก้ปัญหาดินเปรี้ยว ทำให้ทำการเกษตรได้ ประโยชน์ที่ได้รับ ส่งน้ำเพื่อการเกษตรให้แก่พื้นที่รวม หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน ไร่ ส่งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค สิบหก ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี แม้จะได้รับเสียงคัดค้านจากนักวิชาการและกลุ่มต่อต้าน แต่พระองค์ทรงพระปรีชา สามารถหาวิธีแก้ไขปัญหา จนในที่สุดโครงการได้รับการยอมรับจากประชาชน และสามารถพัฒนาวิถีชีวิตเกษตรกรได้อย่างยั่งยืน นับเป็นแสงแห่งพระบารมีที่ส่องสว่างกลางใจปวงชนชาวไทย ตราบนิรันดร์
นี่นะ
อืม
ได้เห็นรายละเอียดชัดเจนนะเป็นอินโฟกราฟิกเป็นคลิปแอนิเมชันนะที่ทำให้เห็นภาพเข้าใจง่ายผู้ใหญ่ก็ดูดูดีพอผู้ใหญ่ดูก็รู้สึกว่าเข้าใจเด็กยิ่งชอบใหญ่เลย
ค่ะ ใช่ ค่ะ เหมือนเป็นการสื่อสารให้เด็กได้รับรู้ด้วย
แล้วประโยชน์เนี่ยเยอะมากนะครับขุนด่านขุนด่านปราการชลเนี่ยนะครับใครที่เคยไปก็คงจะได้เห็นว่าคือพระปรีชาสามารถกว่าจะมาเป็นเขื่อนนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีความขัดแย้งเกิดขึ้นนะครับแล้วจนกระทั่งปี
ค่ะ อืมโอ้โฮ ค่ะ
สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เนี่ยในหลวงรัชกาลที่เก้าก็ทรงเคลียร์แล้วก็ใช้ปัญหาต่างๆนานาที่มีอยู่เนี่ยแบกเอาไว้เองแล้วก็มีโครงการในพระราชดำริว่ามันจะเกิดผลลัพธ์ที่ดีต่อประเทศชาติอย่างไรเพราะปัจจุบันนี้เนี่ยข้อมูลที่ออกมาทำไมท็อปนิวส์ต้องนำเสนอเรื่องนี้เพราะเป็นประเด็นที่หลายคนนั้นหยิบยกเอาโครงการต่างๆแล้วก็ไปบ่อนทำลายพระองค์ท่านบางคนพูดถึงเรื่องของงบสถาบันพระมหากษัตริย์ว่าทำไมจะต้องเอ่อมันเยอะขนาดนั้นเอาไปทำอะไรอะไรยังไงแต่นี่คือโครงการส่วนพระองค์นะครับที่อยากจะหยิบยกมาบอกให้ให้เห็นที่เป็นรูปธรรมด้วย
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วอีกหนึ่งเขื่อนที่วันนี้อยากจะพูดถึงก็คือที่ลพบุรีครับเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเขื่อนที่ พระบาทสมเด็จพระ มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยนะครับก็อยู่ในพระราชดำริด้วยสวนเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่เก้าที่อยู่ในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เขื่อนนี้เป็นเขื่อนดินเอาไว้กักเก็บน้ำที่ยาวที่สุดในประเทศไทย ในบริเวณเขื่อนจะมีสวนเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่เก้าอยู่ด้วยแล้วต้องบอกว่าสองข้างทางถ้าใครได้นั่งรถไฟขบวนที่เส้นทางที่ผ่านนี้ไปเนี่ยท่านจะเห็นวิวทิวทัศน์ที่แบบ
อืม ค่ะ
สวยงามมาก
เป็นจุดท่องเที่ยวค่ะ จุดเช็กอิน
ใช่
แล้วต้องบอกนะว่ารถไฟนี่จองคิวยากมากเต็มตลอดค่ะ
ครับ นี่
นะคะ นี่ก็หนึ่งในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านค่ะ เรื่องน้ำยังไม่พอนะคะ
เรื่องของหญ้าแฝกนะฮะเรื่องปัญหาการอนุรักษ์ดินและน้ำทำไมที่จะต้องได้หยิบยกขึ้นมาเพราะว่าหญ้าแฝกเนี่ยถือเป็นถือเป็นแฝกภาคประชาชนนะที่มีอดีตผู้นำของเราเนี่ยเคยพูดเลยนะว่าอะไรนะหญ้าแฝด
ค่ะ
รู้จักไหมแฝดไหม
หญ้าแพรก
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 หญ้าแพรกใช่ไหม
เออ
หญ้าแฝกเอาไว้ทำหญ้าแพรกเอาไว้ทำอะไรหญ้าแฝกเอาไว้ทำอะไร
ค่ะ
นี่ความรู้รอบตัวต้องมีนะเรื่องเหล่านี้นะครับเครือข่ายคนรักแฝกภาคประชาชนเขาร่วมขับเคลื่อนงานอนุรักษ์ดินและน้ำต่อยอดจากรากสู่ใบครับนำใบหญ้าแฝกออกมาพัฒนาให้เป็น
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์จักสานที่ทันสมัย อย่างเช่นอะไรที่เห็นอยู่ในภาพ
อืม
มีทั้งหมวกกระเป๋ากล่องใส่ทิชชู่ของใช้ต่างๆ ภายใต้แบรนด์ผัดผัดของมูลนิธิชัยพัฒนา
อืม
เพื่อช่วยเสริมสร้างรายได้ให้แก่ วิสาหกิจชุมชน ชุมชนที่อยู่ในพื้นที่ด้วยนะครับ
ค่ะ นี่จากเพจรักราษฎร์นะคะ รวบรวมมาผลงาน โอ้โห เป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน แล้วก็สืบมาจนถึงปัจจุบันนี้ประชาชนนะคะที่เข้าร่วมโครงการก็ได้รับประโยชน์
ครับ
มีรายได้ มีอาชีพเสริมนะคะ แล้วก็มีการ จากรุ่นสู่รุ่น
แล้วอีกหลายโครงการเนี่ยนะกว่า สี่พัน โครงการนี่เพียงแค่เราหยิบยกมาแค่ไม่กี่โครงการหลักๆนะของในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้วในหลวงรัชกาลที่สิบท่านก็สืบสานต่อยอดนะครับ
ค่ะ ค่ะ ขอพระองค์ทรงพระเจริญนะคะ เรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ยังมีอีกเยอะเลยนะคะ ร่วมกันชื่นชมค่ะ